คือ ปีนี้เราปรับตัวนะฮะจากเดิมที่ เราจะรำในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะฮะเราก็เลื่อนมาพอเลื่อนมาแล้วก็พี่น้องแสดงความประสงค์ที่จะรำ สี่พันแปดร้อย คน ทีนี้เราก็เห็นว่า
ครับต้องขอบพระคุณนะครับ
เนื่องจากเราจะ ป้องกันแล้วก็ดูแลตามมาตรการของโควิด สิบเก้า เราก็เลยแบ่งออกเป็น หก วันวันละ แปดร้อย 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 ท่าน แล้วก็ให้รำเฉพาะบนลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเพื่อจะไม่ได้กวนเรื่องของการจราจรแล้วก็จัดระยะห่าง แต่ก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจดีก็ทำให้เป็นเหมือนมหกรรมติดกัน หก วันนะฮะทำให้พี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามา ในเมืองแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาดูเมื่อวานไม่ได้ดูวันนี้ก็มาดูวันนี้ วันนี้ไม่ได้ดูพรุ่งนี้มาดูอีกก็ก่อให้เกิดความคึกคักขึ้นมา ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งในการจัดงานครับ
นั่นแสดงว่าวัฒนธรรมประเพณีอันเนี้ยเราสามารถถือเป็นการท่องเที่ยวอันหนึ่งของจังหวัดได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ผมคิดว่าโดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันเนี่ยในในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เราต้องการนักท่องเที่ยวภายในประเทศเราเนี่ย การจัดกิจกรรมอย่างนี้เป็นเรื่องจำเป็น เพราะว่า เราเราไม่ใช่ต้องการนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ นักท่องเที่ยวในประเทศไทยที่อาจจะวันนี้ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนว่างวันนี้เราจัดอย่างนี้เขาจะมาเที่ยวได้เพราะเราจัดกิจกรรมหลายวันนะฮะแล้วจังหวัดก็จะใช้กิจกรรมเหล่านี้มาจัดในพื้นที่เรา เรากำลังจะจัดถนนคนเดินที่หลังจากเราประสบผลสำเร็จที่ด่านเกวียนแล้วเรากำลังจะมาจัดที่โคกกรวดแล้วก็กุดจิกซึ่งเป็นเมืองเก่านะครับแล้วก็อย่างกุดจิกเนี่ยเราก็จะจัดรูปแบบใหม่ว่าเราจะเชิญคนนครราชสีมาเนี่ย ไปแต่งชุดออกกำลังกายแล้วเราจะไปปิดถนน ติดตลาดเก่ากุดจิก
อืม
แล้วก็ให้ตอนเย็นอาจจะไปวิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาเดินเที่ยวตลาดเก่าในช่วงกลางคืนคือเพราะว่ากุดจิกไม่ไกลตัวเมืองแล้วก็เป็นจุดที่คนไปออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วเราจะปิดถนนเราจะสร้างรูปแบบ ใหม่ๆเป็นการออกกำลังกายด้วยแล้วก็มาเดินเที่ยว ถนนคนเดินด้วยนะครับ
นี่แสดงว่าผู้ว่าแผนว่าไตรมาสสุดท้ายตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันเป็นช่วงที่คนสามารถที่จะเที่ยวได้ก็จะมีกิจกรรมเสริมเข้ามา
ใช่ครับเราเราคิดว่าเราต้องบูมกิจกรรมเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้จะถือว่าเป็นช่วง high season ของนครราชสีมาเพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวเพราะฉะนั้นกิจกรรม กีฬาต่างๆมันก็จะจัดในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นวิ่งลอยฟ้าเขาใหญ่มาราธอนหรือว่าการเทศกาลดนตรีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดไปเสริมเราไม่อยากให้ว่าคนที่มาเที่ยวเขาใหญ่แล้วมาชื่นชมแต่บรรยากาศอย่างเดียวอ๋อช่วงนี้มามีดนตรีนะช่วงนี้มามีถนนคนเดินนะช่วงนี้มาในเมืองมีเทศกาลงานสินค้าโอท็อปนะเราจะต้องจัดกิจกรรมนี้ผมคิดว่าช่วงจากตุลาไปจนถึงธันวาคมเนี่ยเราต้องมีกิจกรรมทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ไม่ให้ไม่ให้ชนกันเช่นเทศกาลพิมายก็จองวันหนึ่ง บิ๊กเมาน์เทนก็จองวันวันหนึ่งเขาใหญ่มาราธอนก็วันหนึ่งวิ่งลอยฟ้าก็วันหนึ่งแล้วที่เหลือเราก็จัดกิจกรรมในลักษณะวัฒนธรรมประเพณีเข้าไปเสริมในทุกวันศุกร์นี่คือสิ่งที่เราจะทำให้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างตุลาคมถึงประมาณกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
นั่นแสดงว่าจังหวัดโคราชหรือนครราชสีมาเนี่ยการ์ดไม่ตก
อ๋อครับผม เรื่องเรื่องเรื่องของการดูแลเรื่องพี่น้องประชาชนนี้เราก็กังวลนะฮะวันนี้สั่งการไปแล้วว่า ตอนนี้ให้ทุกหมู่บ้านนี่เอ็กซเรย์ว่ามีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาโดยไม่ผ่านการควอรันทีนผมคิดว่าน่าจะมีเพราะว่าเราติดกับบุรีรัมย์ติดกับสุรินทร์ซึ่งจะมีแรงงานต่างด้าวเราเราเห็นแล้วเรากังวลวันนี้สั่งการไปแล้วว่าทุกหมู่บ้านตำบลต้องไปเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่งถ้ามีคนต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาต้องจับควอรันทีนอีกสิบสี่วันดูดูทุกทุกที่เลยนะครับแล้วในเขตเมืองก็จะให้ตม.ให้จัดหางานนี้ออกไปตรวจอีกว่ามีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาโดยไม่ผ่านการควอรันทีนหรือไม่นะครับก็จะเอาจะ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 เข้มกันอีกระยะหนึ่งช่วงนี้นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเมื่อเช้าสั่งการไปแล้วครับส่วนเรื่องการจัดกิจกรรมต่างๆนั้นก็ยังจำเป็นที่เราต้องเอ่อเข้าไปกำกับดูแลไปวันนี้มีการประชุมนักเรียนที่ ห้างสรรพสินค้าในตัวเมือง ห้าพัน คนเราก็ไม่ได้ปล่อยให้ผู้จัดจัดกันเองเราเอาทางสาธารณสุขเอาทางปกครองไปเข้าไปช่วยดูในการจัดระเบียบของ นักเรียนที่เข้าไปนั่งในห้องหอหอประชุมเพื่อให้เกิด ระยะห่างเพื่อไม่ให้มีปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ
ท้ายที่สุดนี้เชิญชวนคนไทยมาเที่ยวโคราชสักนิดหน่อย
ผมอยากเรียนว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่ไม่ไกลกรุงเทพแล้วก็เป็นจังหวัดทางผ่านในจังหวัดอื่นๆอยู่แล้วเป็นศูนย์กลางอยู่อีสานภาคเหนือจะมาเที่ยวก็เดินทางมาสะดวกสบายแล้วก็มีทรัพยากร การท่องเที่ยวมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่หรืออุทยานประวัติศาสตร์ของพิมายในขณะเดียวกันถ้าท่านมาเนี่ยผมรับรองว่าในทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ จังหวัดนครราชสีมาจะมีกิจกรรมในพื้นถิ่นนะครับไม่ซ้ำกันนะฮะเพื่อจะนอกจากท่านมาเที่ยวเขาใหญ่แล้วช่วงเย็นจะไปไหนอะไรทำนองนี้มีกิจกรรมทุกเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วอยากอยากจะให้ท่านมาเที่ยว วิถีชีวิตวิถีใหม่กับที่นครราชสีมาแล้วท่านจะประทับใจตลอดไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่อง